หวัดดีเจ้า วันนี้เฮาจะมาผัดบวบหรือว่าผัดบ่านอยเหลี่ยมนะเจ้าบ้านเฮาเปิ้นฮ้องบ่านอยเนาะ <laughs> บ่านอยก็เอามาผัดใส่ไข่เจ้าแต่ผัดแบบคลีนๆผัดจะได้ก็ใส่น้ำมันลงไปใส่พริกจินดาลงไปสามเม็ดเจ้า ฟังเสียงขจายปิดฝาเนอฟังเสียงมันแตกขรุบตุบตับขรุบตุบตับแสดงว่าได้ละเจ้าเปิดฝาแล้วก็ใส่บวบที่เฮาหั่นเป็นชิ้นเป็นคำไว้แล้วเจ้าใส่ลงไปเลยเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็กลนๆให้มันคละกับน้ำมันเหียสักหน่อยอะเจ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝาอบต่อเจ้า ปิดฝายังหยังก็เพื่อให้สารอาหารในบวบมาเจ้าออกมานักๆเจ้าเพราะว่าน้ำมันจะระเหยไปที่ฝาเจ้าน้ำของคุณค่าของบวบนะเจ้า เสร็จแล้วก็เปิดฝาพร้อมกำกลไปเจ้าปิดปิดเปิดเปิดอยู่จะเอี้ยเจ้าบัดนี้ให้มันไหม้เนอะแต่ถ้ามันไหม้หน่อยก็เป็นอย่างนอกเพราะว่าสารมะเร็งมันบ่ก่อเกิดในพืชเจ้าบ่ต้องเป็นอย่างแต่ก็ปิดปิดเปิดเปิดกลอยู่จะเอี้ยละเจ้า พอบวบยุบแล้วก็ใส่ไข่ไปเลยเจ้าสองแกนนะเจ้าไปอือใส่ไปสองแกนหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่เราละเจ้ากลไปกลมาอยู่อย่างเอี้ยละเจ้ากลเซ็ตเพื่อให้ไข่เนี่ยมันคลุกกับเนื้อบวบแล้วก็ปิดฝาให้เจ้า <laughs> เอาคุณข่าวมานักๆสารอาหารออกมานักๆต้องกลัวไหม้เนอะน้ำนั่นมันจะยดลงไปบ่ให้มันไหม้เจ้า แล้วเราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวอย่างเดียวอะเจ้าบ่ต้องใส่อย่างอื่นเนอะใส่ก็ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวเจ้า ผัดกลนไปกลนมาพอสุกแล้วก็ตักขึ้นจานมาได้แล้วเจ้าพอละเจ้าอย่างเงี้ยเจ้า ผัดบวบใส่ไข่สูตรคลีนคลีนของปีอุ๋ยเอาไปผัดพอเนอะล้ำนะสุขภาพดีตัวเจ้า ขอบคุณเจ้า